ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนลนะคะ ก็มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางต่อและผลสรุปนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ วันที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่เจ็ดนะคะ แนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของเราเนาะเอาลืมเขียน สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า สี่สองสอง สี่สองสอง เก้าหกสองนะคะ เก้าหกสอง แปดหนึ่งนะคะ รอบพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี ก็ มัวลุ้นมัวลุ้นรัฐบาลลาวอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเราพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋า เกือบแตกสี่ตัวนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเรามาสรุปผลของฮานอยกันก่อนนะคะ รอบพิเศษนะคะ ศูนย์สี่ห้าสี่นะคะ พี่น้องจ๋ารอบแรกไม่มานะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวได้เห็นชัดๆ เอาปากกาแดงๆนะคะ พี่น้อง นี่ รอบปกตินะคะ รอบแรกไม่มานะคะ รอบปกติ สี่หนึ่ง อีกนะคะ พี่น้องจ๋า สี่หนึ่ง ไม่มานะคะ รอบปกติบน สี่สองสอง นะคะ มาตัวเบิ้ลนะคะ นี่ตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้อง ถือว่าเข้านะคะ รอบรอบปกตินะคะ ส่วนมากจะมารอบปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ แปดหนึ่ง นะคะ ไม่มาเนาะ หกสอง นะคะ หกสอง หกสอง ตัวชอบด้วยนะเนาะพี่น้อง แอดชอบสองนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับถือว่าเข้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ สรุปแตกสองนอยนะคะ แตกบนรอบ วี ไอ พี สองสอง เนาะ แล้วก็แตกแตก อุ้ย พูดผิดรอบปกติ สี่สองสอง นะคะ แตกสองสอง เนาะ แล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ หกสอง ตัวกลับนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจคำนวณตัวเลข เด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่แปดนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ก่อนจะไปรับชมของวันที่แปดเนาะ โอ้ยโอ้ย ไฟก็เป็นวูบวูบวาบวาบนะคะ พี่น้อง เป็นวูบวูบวาบวาบ เราเราก็แตกเนาะวันนี้ สูตรเม็ดเดียวนะคะวันนี้แอด วันที่แปดเดือนหกปีหกสี่นะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะฮานอยสามนอยนะคะ รอบปกติรอบ วี ไอ พี นะคะรอบพิเศษปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะพี่น้อง เจาะสองตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะพี่น้องสำหรับวันที่แปดแอดให้เด่น เจ็ดนะคะวันนี้ลงแนวทางช้านะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ รูดนะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ มารูดกันนะคะพี่น้องจ๋า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกการติดตามรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนที่ตัวที่แอดชอบเนาะก็จะมีนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะคะ แป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋า พรุ่งนี้วันอังคาร เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะ พี่น้องก็ เอาให้ชัวร์รูดนะคะพี่น้องจ๋ารูดเลยนะคะพี่น้องจ๋าบางทีตัวที่แอดไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบก็อาจจะมาก็ได้นะคะ นี่นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะรอลุ้นรอออกเนาะลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ